สวัสดีครับวันนี้ รีวิว การใช้งาน PS4 แปลงนะครับExternal Hard Disk 1 TB หรือ 1,000 จิกนะครับเวอร์ชันUSB 3.0 นะครับ ก็ ทางร้านจำหน่ายนะครับ มีอยู่ 60 เกมนะครับสำหรับเครื่อง PS4 ที่แปลงแล้วเท่านั้นนะครับ เครื่อง jailbreak ได้นะครับ ก็คือเฟิร์มแวร์ 6.72 ขึ้นนะครับ ที่สามารถ jailbreak ได้นะครับ วิธีนะครับก็คือ เปิดอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้ร้านต่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดอินเทอร์เน็ตต่อ Wi-Fi นะครับ หรือสายแลนก็ได้นะครับ แล้วก็นะครับ run เวลา run เรายังไม่ต้องเสียบฮาร์ดดิสก์นะครับ ตอนนี้ยังไม่ต้องเสียบใส่เครื่องนะครับ ให้เรา run ให้ผ่านก่อนนะครับ ก็ run ตัวนี้ครับ เป็นตัวเฮนนะครับ ก็ผ่านแล้วนะครับ ก็ออกมานะครับ แล้วก็นำฮาร์ดดิสก์เสียบได้เลยนะครับ ปกติสำหรับถ้าลูกค้าซื้อฮาร์ดดิสก์ไปใหม่นะครับ เกมมันยังไม่ขึ้นนะครับ ก็คือเสียบแล้วมันจะขึ้น run ขึ้นให้นะครับ เดี๋ยวลอง test ให้นะครับ เดี๋ยวจะลบไป เดสก์ท็อปนะครับ ลบไปสัก 2-3 เกมนะครับ อันนี้เป็น save อาจจะลองลบ พวกเกมนี้นะครับ ข้อมูลน้อยๆหน่อย ปกติ มันจะมี อันนี้ที่ร้านลงมานะครับ 60 เกมนะครับ นี่นะครับ มีทั้งหมด 61 เกม แต่เกมนี้ไม่นับนะครับ เกม VR อันนี้ไม่นับ มันอยู่ในเครื่องนะครับ ก็เป็น 60 เกมนะครับ เดี๋ยวทำการลบเดสก์ท็อปออกก่อน ก็เขาที่จะเก็บ Castlevania ครับ ลองให้เกมหนึ่งนะครับ กลับมาฮีโร่2นะครับ2 3เลยครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวทำการลบออก สำหรับเครื่องอันนี้เครื่องทางร้านเองนะครับ พอลบออกนี่มันจะหายไปครับ เอาละครับไปลองดูครับเหลือ58เกมนะครับ โอเคนะครับแล้วเราก็ เสียบนะครับเอทานอลนะครับ กรณีนี้คือเครื่องลูกค้าจะไม่มีเกมพวกนี้นะครับ อันนี้ลบไป3เกมเพื่อให้รู้ว่าเสียบแล้วมันจะขึ้นเกมขึ้นมาให้นะครับ ก็เสียบนะครับ หลังจากนั้นก็คือรอตัวนี้ครับ มันจะรันให้นะครับ จะรันรูปตรงนี้ครับ นี่ครับ นะครับคือมันกำลังรันเกมให้นะครับแล้วรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ถ้ารันหายเสร็จรันเสร็จเนี่ยก็เข้ามาเล่นเกมได้เลยครับ สำหรับเสียบครั้งแรกนะครับมันจะรันแล้วเกมมันจะขึ้นมา เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ เนี่ยครับกำลังรันอยู่ ตอนแรกมันจะขึ้นดอกจันนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะหายไปเรื่อยๆเนี่ยครับเกมมันจะขึ้นมา อันนี้ครับสำหรับลูกค้าที่ไม่มีเกมเลยมันเสียบแล้วเกมก็จะขึ้นมาเรื่อยๆครับแล้วดอกจันตรงนี้จะหายไปก็ ไป เล่นเกมได้ปกติครับเข้าไปเล่นเกมได้เลยครับ เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวไล่ไปช้าๆนะครับเกมนะครับ ตัวนี้เป็น เป๊กนะครับเปลี่ยนชื่อเป็น eFootball นะครับก็ อัปเดตนะครับ ใช้แพ็กนะครับอัปเดตเป็นนักเตะใหญ่ล่าสุดละเสื้อก็ 2022 นะครับ เนี่ยครับเกม My Hero ที่ลบออกไปมันจะขึ้นมา ประมาณนี้นะครับ ก็เสียบเล่นแล้วก็เล่นได้ทันที ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไป test ให้นะครับ test เกมขอปิดอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ เฟกนะครับอันนี้ เกม คนฮิตครับ เล่นกันเยอะ นี่ครับเป็นตัวแพ็กนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวสังเกตนะครับ เล่นผ่านเอเทอร์เน็ตนะครับ ผ่านฮาร์ดดิสก์นะครับเนี่ยครับไฟมันจะกระพริบ นี่ครับ เสียบเล่นผ่าน External ไฟกระพริบนะครับ ก็ถนอมฮาร์ดดิสก์ในเครื่องได้นะครับ ใช้งานได้ปกติครับ ตัวนี้ก็โรนัลโดนะครับ ย้ายมาอยู่แมนยูแล้วนะครับ แล้วก็ เชลซีก็จะมีลูกากู ซาอูย้ายมาแล้วนะครับ
Well, good evening to you wherever you are in the world. We are just about ready for the action here. Kick-off is imminent. The teams indeed with us very soon, having exchanged their various pleasantries. What I have to tell you is that the weather may not be great for the duration of the evening. It's Greenwood! Been up try. Good effort, very good effort. He would have at least wanted to make the keeper work though. Mount. Jorginho. Marcos Alonso. Fred. Rashford. It's Cristiano Ronaldo.
รีวิวแค่นี้นะ ครับ
Great strength, too strong for his opponent.
ก็ใครจะสั่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้โพสต์นะครับ เป็นลิงก์ Lazada นะครับ กดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ สอบถามได้ครับ ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ